ครับวันนี้เรามาลองเสียงกลอง Drumcraft series 4กันนะครับ สเปคสำหรับรุ่นนี้ เป็นไม้ birch นะครับผม ทั้งหมดมีอยู่ 5 ใบด้วยกัน เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานปกตินะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวจะ
ฉาบเลยฉาบฉาบ
สำหรับฉาบในชุดของวันนี้เรามาลองเป็น Meinl HCS นะครับ ทั้งฉาบแล้วก็ Hi-Hat 14 นิ้ว กับแค่ 16 นิ้วนะครับ เรามาลองฟังเสียงกันทั้งชุดเต็มๆนะครับผม ยัง ไม่เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียง
ยิ้มหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับนะ